พี่น้อง เขายังอยู่อยู่ครับ อยู่นี่บริเวณนี่ อีกติดอีก ติดเส้นนี่คือมีแต่ตัวน้อยๆเนาะ เขามาหาพานปลาพี่แอลเนี่ยพานพี่แอลเนี่ยไหม อื่นมามีแต่ตัวใหญ่ๆแท้ เบิ้งหน่อยก็ยิง ถือบ่มานี่ นกหน่อยครับนกหน่อย ครับนะ ฟูอยู่นะ จ้าเอ๋ ผลงานเขา มานี่ กับบ่เหี่ยวเด้อ แต่กับบ่ น่าประทับใจเท่าไหร่ สองตัวนี้นะครับก็ได้ เดี๋ยวแรงอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับมายิงปลากับพรานPLคือเก่า มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสแล้วครับมันมาเฝ้าเบิ่งปลาค่อใหญ่สองตัวนี่แหละครับ มาเฝ้าเบิ่งเขาอยู่ ความคิดผมน่าจะนะน่าจะ บ่มีไผเอาไปกินอยู่ ตามความคิดผมนะ เกิดอยู่พี่แหละครับทางมาเห็นซ้ำแค้นนี่แหละครับ มาผู้เดียวคือเก่าไม้รับนี่แหละครับ ใบไม้หรือหัวปลาคอนะ เป็นแดงๆอย่างสั้น ยังบังใบไม้ ใบไม้ ก็มาเฝ้าเบิ่งนำกันไปจัก10-20 นาทีครับ ทำไมนี่บ่มีกับพูนนะครับบัดนี้ ไม้เถียงนะอันไม้เถียงหน่อยแล้วไม้ปลานิล อยู่ทั้งซ้ำเค้นเหรอครับ ไปนี่ก็บ่ไกลก็ประมาณจาก2 โลกว่าๆนี่แหละ ทางมันอ้อมมันโค้ง ก็มาเบิ่งนำกันจาก10-20 นาทีครับ พี่น้อง เขายังอยู่อยู่ครับ อยู่นี่บริเวณนี่ ตอนผมปิดกล้องนะ ตีกินปลาน้อยอยู่นี่ครับ ตัวหนึ่ง ตีอยู่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตีอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ผมก็เลย ขยับมาหักงาขามออกครับ มันเบิ่งบ่เห็นเขาครับมันมืด มืดแล้วก็หญ้ามันตึบครับน้ำมันตึบ น้ำมันหนา เบิ่งบ่ทะลุครับ ยังได้สิได้กินเนาะพี่น้อง แต่สะอ่อนนี่ปลาสองตัวนี่ สั้นผมบ่วนขนาดนี้หรอก ใหญ่ใหญ่เลย บ่ขาดโลครึ่งครับแต่ละตัวตามที่ผมเบิ่งมื้อนั้น แต่ว่าเขาตีกินปลาน้อยอยู่นี่ครับตัวหนึ่ง อยู่จุดนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวอยู่นี่ครับตีแห้งตัวนี้ตีแห้งครับ ตัวตรงหน้าเขานี่ตัวตรงข้างนี่ตีบ่แห้งปานใด แต่ก็ใหญ่น่าจะคู่กันแล้วครับ อีกติดอีก ลูกดอกคือฟาดไปจังซั่น ถึกอยู่ ลูกดอกคือฟาดน้ำไปจังซั่นพี่น้อง ถึกอยู่เก็บบ่ถึก ตีน้ำมันหลุดแล้วบ่ คือดึงส่งสิหลุดแท้ปลา ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ บ่ใหญ่มานี่ก็สิบ่ได้ยิงปลา ตัวนึงอยู่พุ่นครับพุ่น ยังอยู่ตัวนั้น ตัวอยู่ลึกเลยตัวนั้นลึกกว่าตัวนี้อีก ลูกดอกผมคือฟาดน้ำไปจังซั่นวะ เดี๋ยวบัวนึงเลย ยังอยู่ครับยังอยู่ปลาตัวนั้น ขึ้นมาได้บ่เนาะบัดนี้คาบผักบุ้ง ขึ้นไป ขึ้นมาเบิ่งด้วย ขึ้นมาเบิ่งตัวก่อน ขอเบิ่งตัวแหน่ ขอเบิ่งแหน่อย่าได้ห่วงอย่าได้ขี้ถี่ แค่ผักบุ้งจักถึกหม้องใดเด้อครับ ลากมาเบิดแค่ผักบุ้งเอาโลดบัดนี้ ตัวบ่ใหญ่ ขาดซ้ำบ่ได้กินซ้ำบ่เนี่ย โอ้ยเนาะ เอา ยังฝ่าน้ำปลาตัวนั้นอยู่ข้างใน อย่าขาดนะเว้ย บุ้งขึ้นมา เอาบุ้งนี่แหละขึ้นมา ปลาขึ้นมาก่อน เอาน้ำปลาตัวนั้นอยู่ครับ ท่านไปอยู่ อยู่ลึก ตัวอยู่ลึกอยู่ โอ้ยเนาะ มันได้เสียวได้บัดนี้ ไปแล้วปลาตัวนั้น ส่ำนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ มายังไงหลุดกับบ่มา นี่ก็เดี๋ยวนี้ ไม้สิตกบ่ ไม้สิพาลงบ่ โดดน้ำซะ โอ้ย เจ็บมือ เจ็บมือ ไปแล้วครับตัวนึง โอ้ นี่ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ ยับเข้ามาใกล้กว่าเก่าอีก โอ้ย เข้ามายับ ผักบุ้งขึ้น แสบมือ เจ็บมือเบิดแล้วล่ะ มือแดงเบิดแล้วล่ะ พี่น้อง บักที่มันเอายากๆ เมื่อกี้นี่ โตก็บ่ใหญ่ดอก เอายากคักขนาด ครับ เห็นบ่ในกล้อง บ่เห็นก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ครับ ตัวพองามนี่แหละ บ่ใหญ่ดอก เอายากว่าซั่น เอาไปพันเขี้ยวบุ้ง ครับ ตามเบิ่งต่อครับ ยังบ่ทันค่ำ คือมีแต่ตัวน้อยๆ แท้เนาะ อื่นมามีแต่ตัวใหญ่ๆ แท้ เบิ่ง น้อยก็ยิง โอ้ บัดนี้ ตายเลยบ่ เป็นเดือนหนึ่งแท้ คือม้วนลงจังซั่น ว่ามันถืกอยู่นะ ต้องหนักๆ อยู่พี่น้อง บ่ถืก แต่ตัวน้อย ถืกหัวเลย เอาใส่นี่เสียวใส่ๆ เนาะ สิหาตัวใหญ่ส่ำฝาบ้านฝาเฮือนมันก็บ่มีแล้ว ตัวใหญ่ส่ำจานส่ำกระเบื้อง น่าบ่มีแล้วครับ จำเป็นต้องเก็บแล้ว น่าจะคนละตัวกับที่เห็นตอนแรกครับ เพราะว่าตัวนั้นตัวใหญ่กว่านี้อยู่ มาแล้วแต้มที่สอง ครับ ตัวซ้ำนี่ละ อยากใส่หยังก็บ่รู้ละ ใส่ตะมุตะมิก็บ่รู้ นกน้อยครับนกน้อย ครับนะ ฟูอยู่นะ จ๊ะเอ๋ นกน้อยครับ นกเป็ด เป็นนกอัน นกเป็ดน้ำผีใหญ่เนาะ คือมันนกเป็ดน้ำผีใหญ่นะ มุดเหรอ ผมก็นึกว่าแม่นปลาดินน้ำ มากวนปลากูเฮ็ดหยังเนาะมึง ยิงจักบาทซะเนาะ ครับมาเบิ่งนกครับ นึกว่าแม่นปลาไหมอู้นี่ปลาของแท้ ดิ้นอยู่นี่ ส่งประสวดนกตัวนี้เลยเนาะ ไปฟังนั่นละบัดนี้ ไปบ่ได้มากวนมึงดอก มาหาปลาต่างหากดอก ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาข้างหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ตรงที่ผมเคยมายิงอยู่ช่วงเมื่อปีกายนะครับ ปีกายนี่ละ ปีที่ผ่านมานี่ละ ตรงเครื่อง สูบน้ำไฟฟ้าของหมู่บ้านของผมนี่ ถ้าแม่นคลิปนั่น ผู้ใดเบิ่งก็สิรู้เนาะว่าผมยิงซ้ำปลาคออยู่ตรง ข้างคอน ซ้ำปลาคอใหญ่ จำไม่ได้ละมาจากรูปปลาตัวนั้น มันโดนเนาะ เมื่อเช้านี่ผมก็มาเบิ่งอยู่ครับก่อนเที่ยง ก็ ยิงอยู่2 บาท ไม่หยัดหน้ายิง พี่น้องกันนี่แหละครับ เป็นมาก่อนผมมาทีหลังผมได้ยิงก่อน2 บาท ยิงบ่ถือวันนี้ผมก็เลยบ่อยากอยู่ก่อนผมก็เลย ออกไปพุ่นครับไปซ้ำแค้นเดินตรงนี้ก็เพราะว่าหน้าเพิ่นก็มาอยู่ก่อน มานั่งเฝ้าก่อนเนาะผมก็เลยไป ครับพี่น้อง มื้อหน้าค่อยเขามาเบิ่งเขาไหม ค่อยมาจับเบิ่งไหม มื้อนี้ผมเข้ามาค่ำแล้วครับ ไป ซ้ำแค้นกลับมาก็เข้ามาเบิ่งนี่คิดว่าน่าสิบ่อยู่หรอกก็บ่อยู่อีหลีครับ ปลามันบ่ลอยหรอก ก็ค่ำแล้วเนาะ ต้นไม้มันบังแดดไปแล้วแสงถึกบัง นี่ครับ มื้อเช้านี่ผมยิงอยู่นี่ ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ยิงอยู่ส่วนนั้น ไกลๆ บ่เห็นขาวปานดานลงเลยเด้ครับ บ่ติดลูกดอกมาเสย ตัวบักใหญ่ มันโลกว่า 2 โลแล้ว ปลานิลตัวนั้น ปลานิลตัวผู้ครับ ปลาตัวผู้ ตัวขาวๆ เหงือกแดง หางแดง ครีบแดงเลย ตัวบักใหญ่อีหลีนี่ อยู่ลึกๆ ยังเห็นชัดคักขนาด เพื่อใส่เป็นศอกพุ้นแหล้ว บัดสาวเชือกขึ้นมาบ่ติดมาเสย เห็นขาวปานดานลงไป ก็แม่นถืกจุดตายเขาพุ้นล่ะ จนหลงดีใจเนาะ ว่าแม่นเจ้าของยิงถืกปลาถืก บัดสาวเชือกขึ้นมาน่ะ มีใจลอย บ่มีหยัง เอ้า ซั่นดอก น้าผมก็จนงง ไปครับ มื้ออื่นถ้าน้าบ่มา ผมก็สิมานั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ จักสวยหนึ่ง เพื่อได้ยิงจักบาทจักใด นี่ผมเข้ามาค่ำแล้ว บ่เห็นปลาแล้ว ปลาเซาลอยแล้ว ไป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  กลับบ้าน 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 ก็บ่แห้วอยู่หรอกครับมื้อนี้ แต่ค่อยเบิ่งปลามื้อนี้รอบหนึ่ง งานเฮามื้อนี้ก็บ่แห้วเด้อ แต่ก็บ่น่าประทับใจเท่าใด สองตัวนี้นะครับ พอได้เดี๋ยวแลงอยู่ครับ ต้มใส่น้ำหลายๆ เอา ใส่น้ำจากแกลลอนหนึ่ง ต้มใส่น้ำจากแกลลอนหนึ่งครับ กะปิ้งกะปิ้งใส่ไม้ปิ้งน้อยๆ เอา มันจั่งเต็มปิ้ง <laughs> ครับ ไปบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ